สวัสดีครับจากช่องช้างมิวสิค official ช้างสามเพจครับพี่น้อง อ่ะพาพี่น้องมาเบิ้ง อันหนึ่ง นี่ครับ โซเลกันครับยันบ่เลี้ยวครับ จุ่มหัวกันสี่คนห้าคนครับพี่น้อง ลืมลำลืมลำเอาให้มันเลี้ยวภายในมือนี่เลยมือเนี่ย รถแห่ชบาแก้วเนี่ยเดี๋ยวอย่าให้มันได้คืบปีกายนี่เด้อ นี่มา อย่าให้มันคืบปีกายนี่เด้อปีกายนี่โอ้ขี่รถห้างเป็นแห่เขาอยู่บ่อยแห่เนาะ เอาลงอีกเอาลงอีกก๊อป เอาลงอีกแล้วก็หนีบดีๆ นี่ครับฟังทั้งนี้ก็เฮ็ดหยังกันก็บ่ลกโปกเปกเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งครับเฮ็ดอีหยังกันบ่ลงโปงเปงบ่ลกโปกเปก ที่เอารถเขาอูว่าท่านบ่ได้เขาเลยเพราะว่า เปลี่ยนใจเฮ็ดไฮดรอลิกอยู่นี่เลยไฮดรอลิกก็ให้เฮ็ดอยู่นี่เลย ขี้ข้านไปเฮ็ดอยู่พุ่นมันสิอ้างกันมันสิวุ่นวายกัน มันสิวุ่นวายกันเป็นไงครับช่างเป็นไงครับ
ครับผมกำลังเตรียมติดตั้งครับ
นายช่าง
เสร็จแล้วครับ
ใหญ่มาเฮ็ดไฮดรอลิกมาแต่บ้านใดครับบอกพี่น้องนะ
โอ้มาจากบ้านหนองไผ่ครับผม
บ้านหนองไผ่เนาะ
ใกล้ๆกันนี่นะครับ
มีทุกอย่าง
ครับผมนี่
ไฮดรอลิกปั๊มไฮดรอลิกกระบอกไฮดรอลิก
ครับ
เรื่องไฮดรอลิกไว้ใจได้ ซื้อช่างอีหยัง
ผู้ใหญ่อเนกครับผม
ฮะ
ผู้ใหญ่อเนกครับบ้านหนองไผ่ครับ
ผู้ใหญ่อเนกบ้านหนองไผ่ครับบ้านหนองไผ่
ถนัดเกี่ยวกันช่างครับ
นี่ตีนี่ตีนี่ตี
ครับผม
ถนัดเกี่ยว เอา ถนัดเกี่ยว
ถนัดเกี่ยว
เกี่ยวอย่างเดียวเดียว
มื้อนี้ถนัดรถแห่พ่อ
นี่นี่ถนัดรถเฮียพุ่นน่ะโอ้ยเชื่อมอยู่นี่แต่3 ชั่วโมงแล้วเนี่ยแต่มองเดียวเนี่ย บ่เลี้ยวจักเที่ยอยู่เนี่ย ช่างกระไดกินคาราบาวแล้ว
ย่านมันบ่อยู่ครับย่านบ่อยู่
ยันบ่อยู่เดีย
แม่น
โอ้3 ชั่วโมงอีหลีเลยเนี่ย
สร้างนี่มัด
มองเดียว
ฤาษีเอาฤาษีมาเชื่อมกันนะครับ
เสียเอาด้วยสีไม่เชื่อมเดีย
ครับ
วิธีตาไฟบ่
แม่น
ไฟออกนะ
แหกแต่พระธรรมนูญมาอย่างเจ้า เอ้ยเอา
ผมมาถ่ายคลิปนี่แหละเนาะ อยู่นี่เพิ่นบอกให้มาถ่ายให้เนาะ
เจ้
เจ้าของบ้านเพิ่นมาถ่ายเนาะ
เจ้าของงานขี่ข้านไทย เออ
ถ่ายแล้วก็จมให้คนเพิ่นว่า
เออบ่ฮู้เลยว่าคนยากอะ ย้ำย้ำ
จมไปจมให้ฟังกันเด้อท่านว่า
ย้ำไอ้ย้ำมัน ย้ำไอ้บ่เมื่อยขึ้นมันก็สิไทยดอกบ่ให้บอกยาก คันอารมณ์บ่ดี
ได้อีก
ก็บ่ไทย ได้อีกก็มือใดอารมณ์เสีย
แล้วแต่อารมณ์อีก
นี่เราแต่อารมณ์ด้วยแนวมือเนี่ย แม่นบ่นายช่างเอาดีๆได้เนี่ยหมุนออก โอ้ ได้ยินข่าวว่าเฮ็ดสุดยอดเลยเด้เนี่ยไฮดรอลิกเนี่ย
นี่ครับ
เนาะ
เกี่ยวการช่างครับจากผู้ใหญ่อเนกจำเริญทิพย์
ผู้เชี่ยวชาญนะ
แต่ผมเอิ้นอเนกอนันต์การช่างครับ
อันนี้อันนั้นกันช่าง
ไว้ซื้อมาจากไหนก็ช่าง
<laughs> คือนะคุยกันไว้นะเนี่ยในคลิปเนี่ย
ครับผม
โอ้ยกล้องก็ได้
ใน
ว่าอยากได้ iPhone 16 17น้ำเขาเสียเตีย
เก็บที่กันย้ำอ่ะ
นี่คันนี้คันนี้คันนี้เมาไฮดรอลิกเบิดคันเลยเด้อ
ครับผม
เห็นว่าเนี่ย
จัดให้เลยครับ
เมาไฮดรอลิกเบิดคันเลยดีเฮ็ดไปแต่พี่เลยไฮดรอลิกอ่ะ
ตั้งท่ารถ
ตั้งท่าเลย เนี่ยบัดทีนี้ถ้าดีถือใจอีก
มีอีก
ผู้ใดไปเฮ็ดใครคันนั้นอีกบัดทีนี้ โอ้หลายคันถึง
ครับรอเบิ่งผลงานครับรอเบิ่งผลงานพี่น้อง
เราเป็นผลงานด้วยนะ อย่าฝ่าอย่าฝ่าอย่าฝ่า
อย่าเฝ้าเป็นการันตีอะไรมันอาจจะถึงใจถึงตาเด้
<laughs> นี่ครับ ว่าที่เอารถไปอูกะบ่ได้ไปคือเก่า
ฟังลูกพี่จมนะ
ย่านได้เป็นมืออื่นพุ่นละมืออื่นเศร้า
แต่ว่าให้เร็วมื้อนี้เนาะ
บ่มันต้องเลี้ยวก่อนเด้อพ่อใหญ่ หลายอย่างยังบ่ติดตั้งปั๊มไฮดรอลิกอีกเด้ เดินสาย
ให้มื้ออื่นมา
มันก็ต้องใช้งานได้หมดทุกอย่าง
จะได้ร้องมันมื้อไหนปึ๊ดปัดปัดบ่
ลองดู
โอ
อย่างน้อยก็ลองดูบ่ลองจังได้มันต้องลองดูนะ
้ เบิ่งว่า เอากระบอกมาเลยดิ
มาเลยเดี๋ยวโอ้เขาลองจนว่าแล้วเจ้าของไปซื้ออยู่ไส อู้ ยามเขาเฮ็ดแล้วบ่มาเบิ่งซั่นตัว นี่ครับงานก็ที่เป็นซ่าๆเนี่ยบ่ซ่าดอกครับก็เฮ็ดอยู่ทุกมื้อแหละแต่ว่ามันหักได้แค่นี้ครับพี่น้อง มันได้แค่นี้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ เนาะผมมันเป็นคนละเอียดเติบนึงอยู่กับมันก็เลยบ่ได้เนี่ยผมก็ได้รื้อเฮ็ดใหม่พี่น้องคดมันคดเนี่ยก็ต้องรื้อเฮ็ดใหม่ สิล่ะได้รื้อออกเฮ็ดใหม่ ก็เป็นคนที่แบบ จังใดบุผมก็บอกบ่ถูกคันผมได้เฮ็ด ฮะ นิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่งหนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้ววัดเอาหยัง
เพราะว่าเสานี่มันลบ
วัดเอาวัดเอา
บ้านเรา
มาเนาะ
อยู่เรื่องเลยก็
วัดเอาเอาน้ำเอาตามมันเลขตัวนี้ล่ะที่ไปเอาอันนั้น วัดตามเลขตัวนี้ละเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลยกอบเกียรติทิพย์เนี่ย
ก็คำว่าเนาะ
โอ้ยกูย่านเล็บหลุดอยู่ดอก ก็ไปวิเคราะห์ไอ้ เสาเทิงดู เอาแนวมาวัดตัดดูเร็ว วัดตัดหาเพิ่น อีได้แล้วแล้ว <coughs> ฮะ
ตั้งอย่างไหนคนละฟังอ่ะฟังจ้ะคนละไหลอ่ะ
คนละ ตั้งยาวจังไดบ่เข้าใจ
โอ้นี่ตั้งไรนี่
ตั้งนี่ขึ้นไปแล้วก็ต่อจากนี่ขึ้นไปพุ่นหว่าเนี่ยฮะ เห็นบ่
อ่านแล้วโอ้นี่มันช่วงไหน
เออ แม่นบ่แม่นบ่แม่นบ่ก๊อปเกทิพย์
แม่นครับ
เออมึงบอกให้พี่น้องเอ้ยลูกพี่มึงฟังดีๆด้วยนะมึงบ่เข้าใจเด้อ
ฮะ
คนฮะ
เอายัง
ผู้กำกับมันอันแพ้ท้องนอนอยู่พุ่นน่ะเลยบ่มันเลยสมองบ่เดินแล้วลูกพี่น่ะ
เอามาตั้งย้ำเห็นเลย
เออนั่นละมองงั้นน่ะเออโอ้ย
78
78เนี่ยมันต้องเป็นเม็ดนะ
ก็ที่เป็นคึกคักแน่ครับพี่น้องเพราะว่า เฝ้า เร่งอยู่ครับเร่งงานอยู่เฝ้าเร่งงานย่านรถลูกค้าเข้ามาแล้วย่านรถบ่เลี้ยว มันต้องเลี้ยวมันต้องเลี้ยวทุกสิ่งทุกอย่างที่มัน สำคัญสำคัญน่ะอยู่นี่ ใส่หลังคา ใส่หลังคาหุ้มข้าง คือหุ้มข้างหุ้มเหล็กทุกอย่างแล้วจังค่อยเอาเข้าไปอุบัติครับ จังสิได้ ตู้หมุนก็ต้องเลี้ยว ข้างหน้าก็ต้องเลี้ยวจังค่อยสิเอาเข้าไปเที่ยเดียวไปจอดปุ๊บเที่ยเดียวให้เพิ่นเฮ็ดเลยครับ พี่น้อง ก็คือคนอยู่นี่4คนก็หุ้มถอยกันจังซี่ล่ะพี่น้อง มันก็สิซ่าแน่ก็แล่นไปเฮ็ดคันนั้นเนี่ย แล่นไปเฮ็ดคันนี้แน่ เนี่ยคนมาเฮ็ดคันนี้แน่มื้อเว้นนี่ แล้วบัดนี้ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดไฮดรอลิกอยู่ก็ ให้มาเฮ็ดช่วยกันอยู่พี่ ก็เลย เป็นวุ่นวายแน่
อย่างกลางที่บ่แตกคือท่านว่า ทุกทีว่า บ่แตกหรอกท่าน เป็นว่า
อ่าอ่า
โทษครับกิโลเนาะ
อ่า อ่าผู้ใด
เอาคือพร้อมกันวะ
อ่า
พร้อมกันไหมเนาะ
พร้อมกันปะ
แม่ว่าเวลาเนี่ยไม่พร้อมกันไหม
ใกล้เคียงกัน <laughs> กดพร้อมกันเนาะ
กดพร้อมกันอีกโอ
โอ้
ยัดเตอร์พร้อมกัน้เนาะ
มืออาชีพวะเนี่ยมืออาชีพมืออาชีพ
ยอดดี ยอดดี เรียกว่า
แล้วเนี่ย
โทรศัพท์ราคาแพงกี่ไร่ก็ราคาถูกวะ
ฮะ เพื่อละพี่อ่ะเป็นได้พี่โอ
ผมเร็วๆไปเลยเร็วๆไปเลยไม่ต้องเน้นสีสัน
้ เป็นไงครับเป็นไงครับไม่ต้องซื้อแพงครับโทรศัพท์ราคาถูก
ทำได้ครับ
ก็ทำคลิปได้ครับไม่มีปัญหาครับ
ทำได้ครับ เรารับจบเพียงแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวครับพี่น้อง
ซื้อแพง
ฮะ
ซื้อแพงก็ได้ท่อเก่านั่นแหละเงินซื้อถือก็ได้ท่อเก่านั่นแหละเพราะว่าขึ้นอยู่กับความขี้ข้านกับความ ขึ้นกับความขี้ข้านกับความมันเฮ็ด
วางแต่มันลงเดี๋ยว
มาแต่มันลงค่าขี้ข้านก็บ่ได้ละตัง ถ้ามันก็ได้ตังอ่ะ
สุดยอดเลย
แต่ว่ามันหักขาอย่างเดียวนะอยู่เนี่ยผมอ่ะ
ขายัง
ขาขี้ข้าน <laughs> เล่นไปเบิ่งกันนี่ก็เล่นไปเบิ่งกันนี่ก็ลืมอย่างเลย
อันไม่โอเคเนี่ยเขาบ้างเลย
ไม่โอเคไม่โอเคนี่หมายความว่ายังไง
ผมสงสัยมาหลายมือแล้ว
ไม่โอเคเนี่ย ตรงนี้ไม่เชื่อมไม่โอเค
โอ้
ตรงนี้ก็ไม่เชื่อมเนี่ย
มันต้องเชื่อมใช่ไหมครับ
แถบนี้ไม่เชื่อมเนี่ยก็ไม่โอเคเนี่ย
เออ
มองได้อีกวะ
ทำคุณคุณอีก
อันนี้ไม่เชื่อมเนี่ยไม่โอเคช่างชันเห็นว่าเนี่ยเห็นว่าเนี่ย
เตรียมไปซื้อก็บอก
แต่ไม่ที่ต้องเชื่อม
ต้องเชื่อมแล้วก็โป้อีก
เขา อ้าวคือแตกปะแตกบ่เนี่ยพี่
แตกแล้วเนาะ
แตกด้วยเนี่ย
เดือดแห้งไรเนาะ
ตายแล้ว
ลั่นเนาะโอ้
แตกเฉยปะ โอ
อ๋อ้
ก็เอ้ยมึงเอาเนี่ยมาเชื่อมให้กูนี่ด้วยเนี่ย
ไม่ได้ทำหลายมือเยอะนะไม่
นี่ก็ไม่โอเคเนี่ยนี่ก็ไม่โอเคเนี่ยนี่ไม่โอเคเนี่ยมันฟ้าวเนาะปีไก่เนี่ยเนาะ
ต้องยึดมันบ่
ต้องเชื่อมด้วย
ต้องเชื่อมยึดให้มันติดโอ้จังสี่เขาจะทันบ่เนี่ย
ต้องเชื่อม เชื่อม นั่นอันจังเส้นพันนั่น
ท่านบ่ถึงสี่ได้พันบ่
ก็บ่พันนี่กัน ครับ
เฮ็ดจังเสียมันบ่เบิดแล้วเนี่ย
บ่เบิดโอ้กับเพิ่นเฝ้าน้ำเฮาเนาะปีกายเนาะดีดีไปยังมันได้ซ้ำนี่น่ะ
ไม่ผ่านไม่ผ่านได้เงินเลยโอ้หมานไป
เงินเด้
เงินอี
เงินเด้โอ้ได้ก็เอาโอ้ยแหกหมานมิวสิก เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดเคาะกะละมังเกาะกระดิ่งระฆังเปล่งเปล่งปังให้คือเขาครับพี่น้องโอเค
ไปทำพาวได้ให้เขาพี่น้องจวด